British Aerospace เขาก็สร้างเครื่องบินเหมือนกัน หลายแบบทีเดียวครับ หลายแบบ แล้วก็เขาก็เป็นคนสร้าง ปีก ซึ่งมีถังน้ำมัน ทำด้วยยางบรรจุอยู่นั่นนะ เป็นฝีมือการทำมาจากโรงงาน British Aerospace ที่เมืองอังกฤษ ซึ่งในขณะนี้ ก็ มีปัญหาในเรื่องการซึม ของน้ำมัน ที่ปลายปีกที่ในบริเวณปีก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่ถ้าเราไม่ได้เจาะจงในทางวิชาการอะไรนักมันก็ได้ความรู้เพลินๆดีเหมือนกันนะครับ เมื่อวานนี้ผมพูดค้าง ถึงเรื่อง เทศกาลเบียร์การ์เด้น ก็อยากจะย้อนรำลึกไปถึง งานที่มีในฤดูหนาวในสมัยก่อน แต่ก่อนนี้ เรามีงานรัฐธรรมนูญตอนต้นเดือน ธันวาคม ในระหว่าง วันที่สิบธันวาคมซึ่งเป็นวันพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศ เรียกว่างานรัฐธรรมนูญ งานนั้นก็ไปจัดที่เขาดินบ้าง ไปจัดที่ ลุมพินีบ้าง นะ แล้วต่อจากนั้น ก็มีเอ่อคือในเดือนพฤศจิกายนนี่ก็มีเหมือนกัน อากาศเพิ่งเริ่มจะเย็นๆก็จะมีงานก่อนหน้างานรัฐธรรมนูญคือ งานวชิราวุธานุสรณ์ <coughs> ส่วนใหญ่จะจัดที่สวนสรานรม นะสวนสรานรม อย่างงานรัฐธรรมนูญนั้น บางทีก็จัดที่เขาดินนะครับ ในบริเวณที่เป็นสนามเสือป่านั่นนะก็เคยจัด ก็ลามมาจนกระทั่งถึงในเขตพระราชฐานสวนอัมพร ในตอนนั้น เรามีเบียร์สด เบียร์สิงห์ แล้วทางเบียร์สิงห์นั้น ได้ย่างไก่ย่างไส้กรอก ออกร้านของเบียร์สิงห์ ทุกๆคนจะต้องมุ่งหน้าไปรับประทานไก่ย่างกับไส้กรอกให้จงได้ จนกระทั่งเขาเล่าลือกันว่า ความที่มีฐานะดีนะผู้ที่หมักไส้กรอก ซึ่งผมเรียกท่านว่าคุณน้าสำเนียง ท่านหมักไก่ ท่าน ไม่ได้ถอดแหวนเพชรนะครับ มันมีรสชาติอีตอนนั้นเพราะว่า มีไก่ที่อร่อยอร่อยโดยฝีมือฝีมือของท่าน นั่นเป็นงานออกร้าน สำหรับขายเบียร์ขายไก่ย่าง ขายไส้กรอก นี่ก็ย้อนหลังขึ้นไปสัก สามสิบปีมาแล้วสามสิบปีมาแล้วครับ ในตอนหลังนั่นนะครับ ถึงมี เบียร์การ์เด้น แบบเยอรมันขึ้นมาอย่างจริงจังเมื่อปีสองร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อสิบเจ็ดปีมานี้เองนะครับ สิบเจ็ดปีมานี้เอง เดี๋ยวผมก็จะเล่าต่อว่า เบียร์การ์เด้น เริ่ม เป็นครั้งแรกในเมืองไทยเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ เปิดที่ไหนครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อถึงหน้าหนาว ในสมัยก่อนย้อนหลังขึ้น ไปประมาณราวๆ สามสิบกว่าปี เอาจนกระทั่งถึงสี่สิบปีก็ยังไหว ในกรุงเทพ มีงานฤดูหนาวที่สำคัญอยู่สองงาน งานหนึ่งคืองานรัฐธรรมนูญ อีกงานหนึ่งคืองานวชิราวุธนี่เรียกสั้นๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลเริ่มต้นหนาวและ ย่างเข้าฤดูหนาว เพราะว่าดินฟ้าอากาศมันเป็นใจ ฝนฟ้าไม่มีอากาศเย็นสบาย ก็มีการออกร้านกัน ท่านที่อายุ ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบนี้ คงจะจำเหตุการณ์และความสนุกสนาน ของทั้งสองงานนี้ได้เป็นอย่างดี ผู้ที่ รับความหนาวเที่ยวงาน ยังไม่สะใจ ก็ต้อง ขึ้นไปทางเหนือ งานฤดูหนาวเชียงใหม่นั้น จัดว่าเป็นงานที่ หนาวเหน็บ สมใจสะใจของคนที่อยากได้ สัมผัสอากาศหนาวๆงานฤดูหนาวเชียงใหม่นั้นเป็นงานใหญ่ เมื่อสามสิบปีก่อน เดี๋ยวนี้งานฤดูหนาวได้ผนวกงานกาชาดเข้าไปด้วย ของแต่ละจังหวัด ก็จัดกัน หลายต่อหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นทางอีสานหรือ ทางทางเหนือ เพราะว่าการคมนาคมในสมัยนี้สะดวกสบาย สมัยก่อนไปได้แต่ทางรถไฟ ไปเครื่องบินนั่นหรือ เครื่องบินที่ใช้บินรับส่ง ก็ มีความจุเพียงยี่สิบเจ็ดที่นั่งโดยใช้ ดาโกต้า หรือ ดี ซี ทรี หรือที่นักบินเขาเรียกว่า Workhorse หรือไอ้ม้าทำงาน เป็นม้าแก่ๆที่ทำงานได้อย่างดี ขนผู้โดยสารได้ ยี่สิบเจ็ดคน บางทีมีผู้โดยสารมาก ก็เอาเครื่อง ดี ซี โฟร์ ซึ่งจุผู้โดยสารได้ประมาณสักสี่สิบกว่าคน เอาไป บินเป็นบางวัน เป็นเครื่องบินใบพัดทั้งหมดนะครับในตอนนั้น ทางที่สะดวกที่สุดในการขึ้นไปเที่ยวงานฤดูหนาวที่เชียงใหม่นั้น คือไปรถไฟไปรถด่วนเชียงใหม่นี่แหละครับ บรรยากาศในงานนั้น มันครึกครื้น แล้วก็ ธรรมชาตินี่มันสวยงาม รวมไปถึง ผู้คนทางเหนือ มีประกวด นางสาวเชียงใหม่ ตอนหลังมีการประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม คือ สาวๆจากจังหวัด ในภาคเหนือ สามารถส่งตัวแทนเข้ามาประกวดที่เชียงใหม่ได้ ไม่เหมือนกับว่านางสาวเชียงใหม่ แล้วก็จำกัดวงอยู่แค่ ใน ตัวเมืองเชียงใหม่ มีคนมาจากที่อื่นเหมือนกัน แล้วก็มาประกวดเป็นนางสาวเชียงใหม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ พอนางสาวเชียงใหม่ได้รับเลือก ถามว่าเป็นคนมาจากไหนบอกว่าเป็นคนมาจากเจียงไฮ้อ้าว ทำไมงั้นล่ะมันก็เป็นนางสาวเจียงไฮ้สิไม่ใช่นางสาวเชียงใหม่ ทางคณะกรรมการถึงเปลี่ยนเป็นนางสาวถิ่นไทยงาม คุณสุมิตราพรหมชนะ นั่นก็เป็นนางสาวถิ่นไทยงามคนแรก จาก เมืองพาน นะฮะ จากเมืองพานพะเยา จากเมืองพานนั้น ก็มีสาวเมืองพาน ได้เป็นนางสาวไทย คืออ่า เอาละสิ พอจะพูดถึงลืมขึ้นไปอีกแล้ว เกิดไปจำชื่อสามีเขาได้ เป็นตำรวจพิสิทธิ์จากจุฬาลงกรณ์นักเรียนสารวัตรทหารเนี่ย นั่นก็นางสาวไทยที่มาจากทางเหนือก็มีอีกสุ สุชีลาศรีสมบูรณ์นั่นก็อีกคนหนึ่ง นั่นก็เป็นเรื่อง ความสวยงามของคนทางเหนือนะครับบรรยากาศให้หน้าตาสวยงาม แล้วก็มีงานออกร้าน แต่ก่อนนี้ ผมต้องไปทุกปี มันยังหนุ่มแน่นอยู่นะ ไม่เคยมีความรู้สึกว่ามันมีฝุ่นมีอะไร ทั้งๆที่มันมีฝุ่นจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เข้าไปในงานอย่างที่เรียกว่างานฤดูหนาวนี่ไม่ได้ เคยไปนั่ง ดูเขาประกวด นางงามลำปาง หนหนึ่ง ไปนั่งตากน้ำค้างอยู่พักเดียวเท่านั้น เกิดเป็นหวัด ก็เลยรู้ว่า พอแก่ตัวลงเนี่ย จะใช้ชีวิตสมบุกสมบันอย่างแต่ก่อนนี้ไม่ได้แล้ว ที่ในกรุงเทพนั้นก็เช่นเดียวกัน สมัยผมยังหนุ่มๆนี่งานฉลองรัฐธรรมนูญนี่ ขาดไม่ได้ บางทีก็ อยู่มันเรียกว่าจนเขาเก็บร้านเก็บงาน งานที่สวนอัมพร ผมก็ ไปนั่งอยู่ที่ร้าน ของบุญรอด ร้านเบียร์สิงห์เนี่ยนะครับ ไปรับประทานไก่ย่าง กับไส้กรอก เมื่อสมัยก่อนนั้นตีซะว่าราวๆสามสิบปีก่อนนั้น ไส้กรอกบีลักกี้ยังไม่มีนะฮะ ไส้กรอกเยอรมันนั้น ผู้ที่มีฝีมือทำก็ต้องทางด้าน เบียร์สิงห์ นะ ไก่ย่างหมักแล้วก็ หั่นอย่างดีเลยทีเดียว เป็นที่ชื่นชอบ ของ คอเบียร์ทั้งหลายแหละ ก็จะจัดเป็นงานออกร้านเล็กๆนะครับ แต่คนแน่นอยู่ทุกวัน ที่สวนอัมพรนั้นผมยังจำได้ มีอยู่วันหนึ่ง สองพัน เข้าใจว่าปีสองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยแปด คงจะอยู่ราวๆนั้นนะฮะ พลอากาศเอกคำรณลีรศิริ ตอนนั้นได้รับพระราชทานยศพลอากาศตรี ใหม่ๆ กับ กัปตันพร้อมณถลาง นักบินแห่งการบินไทย แล้วก็ ผม สามคนด้วยกัน นั่งอยู่ที่ร้านไก่ย่างบุญรอดเนี่ย จนกระทั่งร้านปิด แต่ทางผู้ออกร้านก็บอกว่าอย่าไปไล่สามคนนี้เลย เพราะว่า ท่านผู้การคำรณนั้น ขึ้นไปนั่งพับเพียบรับประทานบนโต๊ะซะแล้ว นึกถึงเหตุการณ์เมื่อแต่ก่อนนี้ ก็สนุกสนานเป็นอันมาก ถ้าท่านถามมาว่าเอ๊ะ ก็กลุ่มเดียวกันนี่ ทำไมไม่มีผู้การถาวรช่วยประสิทธิ์ขอเรียนว่าผู้การถาวรไปนั่งก็จะเบื่อเปล่าๆ เพราะท่านแพ้แอลกอฮอล์ ขนาด รับประทานยาธาตุเนี่ยนะครับต้องเติมโซดา แพ้แอลกอฮอล์มากเหลือเกิน ถึงน้อยนิดยังไงก็ จะมี ปฏิกิริยาแก่ร่างกายก็เลยได้ไม่ไม่มาร่วมหัวหกก้นขวิด หรือจะมาเมาดิบกับพวกขี้เมาไม่ได้ ก็เรียกว่ารอดตัวไป นั่นก็เป็นสภาพบรรยากาศ ของ การที่เราไปรับประทานเบียร์ กับไก่ย่างและไส้กรอก ในตอนหลัง ก็มีเทศกาลเบียร์การ์เด้นเกิดขึ้น โดยที่มีเบียร์กลอสเตอร์ ของอมฤตออกมา ทางกลอสเตอร์ได้เริ่มเปิดเบียร์การ์เด้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยจำลองเหตุการณ์มาจากการ ดื่มเบียร์มโหฬารในเยอรมันที่เมืองมุนเชน ที่เรียกว่า Oktoberfest Oktober Festival นั่นเองนะครับ แต่ของเรามันเล็กกว่า แต่มีบรรยากาศ แบบ งานเทศกาลเบียร์ที่เมืองมิวนิก Oktoberfest ทุกประการ ทางกลอสเตอร์ เริ่ม จัดเป็นครั้งแรก ที่ลานจอดรถสยามเซ็นเตอร์ตรงสี่แยกสับประทุม ตอนนั้นผมก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย โดยเป็นผู้หาอาหาร ต่างๆนานา ของร้าน ที่ได้ประกาศนียบัตรเชลชวนชิม มาออกร้านกันเป็นการใหญ่ มีวัวหัน มาจาก ปากช่อง เป็นที่ ชื่นชอบแก่คอเบียร์เป็นอันมาก กลอสเตอร์เริ่มใช้ชื่อว่าเบียร์การ์เด้น เป็นครั้งแรก และพอถึงเดือน พฤศจิกายนตอนปลายๆ ก็จะเริ่ม เปิดเทศกาลเบียร์การ์เด้น ให้ชื่อว่า Gloucester Beer Garden ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ติดต่อกันมาเป็นเวลาถึง สิบสองถึงสิบสาม ปี จนกระทั่ง ที่สยามเซ็นเตอร์ ต้องการพื้นที่ตรงนั้น เอาไปสร้างอาคาร เอาไปสร้างอาคารนะครับ ราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จัดที่สยามเซ็นเตอร์เป็นปีสุดท้าย คอเบียร์ทั้งหลายก็ร่ำร้องขอให้จัด เพราะว่า ไม่มีที่นั่งกินเหล้าได้กินเบียร์สบายๆแบบนั้น ก็เผอิญ ประจวบเหมาะเคราะห์ดี ที่ใน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้มีที่จัด ขึ้นใหม่ ที่ World Trade Center ตรงลาน ลานกว้างเนี่ยครับ ก็เลยไปจัดมาเป็นปีแรก เทศกาล Gloucester Beer Garden ก็เริ่มศักราชใหม่ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ไม่มีที่จัด ขนาดใหญ่ๆพื้นที่กว้างขวางอย่างนี้มาเป็นเวลา สามสี่ ปี ตอนนี้อากาศกำลังเป็นใจเหลือเกินครับ ท่านที่เรียกหา เทศกาล Gloucester Beer Garden ก็ไปได้ครับบรรยากาศยังเหมือนเดิมอยู่ทุกประการ ก็เป็นการเรียนให้ทราบ สำหรับท่าน ผู้ฟังที่อยู่ต่างจังหวัดและได้เคยมาสัมผัสบรรยากาศเบียร์การ์เด้นมาแล้ว ก็มาสัมผัสได้ใหม่นะครับเพื่อเรียกร้องอดีตทบทวนอดีตเรียกร้องความหลังได้ ผมเพิ่งไปสองครั้งเท่านั้นเอง เพราะผมไม่ใช่คอเบียร์ ไปทีไรก็หนีบไวน์ไป ดื่มที่นั่น อาหารเยอะแยะเลยทีเดียวพวกคุ้นๆกันทั้งนั้นของเชลชวนชิม ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายที่ ถามผมมาอย่างเมื่อตอนที่ผมขึ้นไป เมืองเหนือ เมื่อสองวันมานี้ก็มีคนถามบอกว่า เบียร์การ์เด้นมีแล้วเหรอครับบอกว่ามี มีอยู่ที่ตรงเวิลด์เทรดนั่นแหละ ไปถึงได้ทั้งสองยี่ห้อเลยทั้งกลอสเตอร์ทั้งสิงห์ครับ อยู่ที่นั่น ขาดแต่คาร์ลสเบิร์กเท่านั้น คงจะไม่มีที่ว่างพอสำหรับที่จะจัด เป็น เบียร์การ์เด้นขนาดใหญ่ ก็บอกให้ท่านได้ทราบ จะได้รู้ทั่วๆกัน เพราะว่าผู้ที่ถามมานั้น มาถามกันเป็นการส่วนตัว แต่เวลาผมตอบก็ตอบไปดังๆก็ได้ยินกันไปเรื่อยถ้าท่านมีโอกาสที่จะขึ้นมากรุงเทพ ก็อย่าลืมแวะนะครับ อย่างกรณีพ่อเลี้ยงเกษมที่ลำปางนั่น ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะมาสัมผัสบรรยากาศเบียร์การ์เด้นที่ว่างเว้นไป สามสี่ ปีให้จงได้ พูดถึงเรื่องงานเนี่ย ยังมีงานอีกงานหนึ่งงานนี้ เป็นงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือมีชื่อย่อว่าอสค อสคนี้ เป็น เป็นอองค์การเกี่ยวกับดำเนินการส่งเสริมเรื่อง การเลี้ยงโคนมนะครับ ได้จัดงานวันโคนมแห่งชาติ ในปีนี้ขึ้น ที่มวกเหล็ก แต่ไปจัด ไม่ใช่ที่เดิม ไปจัดที่ เขาตะแป้นบริเวณเขาตะแป้นซึ่งเป็นทางเข้านิคมโคนมมวกเหล็ก อยู่ทางทิศตะวันตกของสำนักงานกลางอสคซึ่งเคยจัดงาน อยู่อีตรงทางเข้านี่อยู่เยื้องร้านอาหารครูต้อ งานนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดงานวันโคนมแห่งชาติในวันที่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด งานนี้ได้จัดเป็นประจำทุกปีเลยนะครับ มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายหลายด้าน มีการประกวดโคนม แล้วก็มี นิทรรศการเกี่ยวกับความรู้ต่างๆในการเลี้ยงโคนม ไม่รู้ว่าจะมีหญ้าหมกหญ้าหมักอะไร พวกอาหารเสริมอาหารข้น ก็จะทำให้ ผู้ที่เลี้ยงโคนมนั้น ได้นมเพิ่ม จากโคที่ตัวเองมีอยู่ นอกจากนี้ ยังมีสัมมนาทางวิชาการ มีหัวข้อเรื่องที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งคือการปรับปรุงพันธุ์โคนม อาหารหยาบ มีความสำคัญต่อการให้นมอย่างไร ความสำคัญของโภชนาการกับการผสมติด หลายต่อหลายอย่างเชียวนะครับ ท่านที่มาชมงานนั้นนอกจากจะได้ความรู้ยังได้ซื้อสินค้าต่างๆ ท่าน คงจะเคยได้ยิน คำขวัญ ของดีของอร่อยที่มวกเหล็กมาแล้วนะครับ คำขวัญเขามีอย่างนี้ครับ เนื้อนุ่ม นมดี กะหรี่ดัง ฟังดูแล้วห้ามคิดเป็นสองง่ามสองแง่เพราะไม่มีคำหยาบคายอะไรเลย เนื้อนุ่มนั้นเป็นเนื้อโคขุน บางคนถามผมมาว่ามีโคขุนแล้วมีโคหลวงโคพระโคพระยาไหม ไม่มี โคขุนหมายความว่า ให้อาหารจนกระทั่งโคนั้นอ้วนวัวอ้วน แล้วก็เนื้อนุ่ม เป็นเนื้อจากโคขุน เนื้อนุ่มนมดีก็คือ เป็นอุตสาหกรรม นมของมวกเหล็ก นมก็ดีบริสุทธิ์สะอาด กะหรี่ดังนั้นก็คือ กะหรี่ปั๊บ ที่ใช้เนื้อจากเนื้อนุ่มนี้เอง ทำเป็นกะหรี่ปั๊บกรอบ ไส้อร่อยอร่อย ถึงได้เกิดคำขวัญเนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดังของที่มวกเหล็ก งานวันโคนมนี้ยังมีเรื่องเล่าสนุกสนุกอีกหลายต่อหลายอย่างทำให้คิดถึงว่าการเลี้ยงโคนมในสมัยก่อนนั้น เมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีก่อนนั้น ผู้ที่เลี้ยงโคนม มีอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นคืออินี่แขกนะแขกเลี้ยงโคนมนะ นั่นก็จะเล่าให้ฟังในวันพรุ่งนี้ถ้าผมไม่ลืมซะก่อนแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะจดไว้แล้วพรุ่งนี้จะเล่าสู่กันฟังถึงเรื่องอุตสาหกรรม ผลิตนม ใน เมืองไทยตั้งแต่เมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีก่อนเรื่อยมาเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้อย่าลืมวันที่สิบหกมกราคมมีงานโคนมแห่งชาติที่มวกเหล็ก สวัสดีครับ